ทำไมคนพูดถึงที่นี่เยอะขนาดเราไปพักเองถึงกับต้องบอกต่อคนละ
นี้ กำเงินคนละ
650 บาทก็ได้ที่พักสุดฟินที่เกาะช้างกันแล้วสวัสดีค่ะ
สวัส
JennyJack คนชอบเที่ยววันนี้เรามาที่เกาะช้างหน้าฝน
Hotel ที่เราเลือกพักคือราคาดีมาก
feel ที่พักสไตล์ซาโตรินีกับทะเลหาดคลองพร้าวเพียง
ใกล้
200 เมตรเช็คอินเสร็จแล้วก็มาถอดรองเท้ากันตรงนี้ได้เลยเดินเท้าเปล่ากันทั่ว
เรา เราจะ
hotel
ที่พักมีหลากหลายห้องให้เราเลือก
ไม่ว่าจะมากับครอบครัวหรือแก๊งห่านกันอยู่ด้วยกันหลาย
เลือก
ๆ คนบอกเลยว่าดีสุดๆวันนี้เจนพักเป็นห้อง
สูตร
deluxe วิวสระว่ายน้ำในห้องเป็นโทนฟ้าขาวส้ม
ภายใน
มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมุมที่นั่งด้านหน้าของที่พักเดินไม่กี่ก้าวก็กระโดดเล่นน้ำฟิน
มี เดิน
ๆ กันได้เลยใน
ภาย
hotel นะคะ มีกิจกรรมมากมายให้เราเล่นว่าจะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะปิงปองอ่านหนังสือมุมนั่งชิลมุมสนามหญ้าและสไลเดอร์ให้เด็ก
ไม่ มุม บี
ๆ และที่นี่ก็ยังมีพาย
เล่น
SUP board ด้วยนะคะอากาศตอนกลางคืนแสงสวยมาก feel มาพักผ่อนแบบจริงจังคืนก็เงียบสงบนอนหลับสบายพร้อมวันใหม่ที่เต็มไปด้วยกับความสนุกไปช่วงเช้าที่นี่จะเป็นอาหาร
ส่วนบรรยากาศ ได้ กลาง เตรียม ถัด
breakfast ไลน์อาหารบุฟเฟ่ให้เราเลือกทานได้จัดเต็มการทานอาหารเช้าและบรรยากาศที่ดีแบบนี้มาเที่ยวเกาะช้างช่วงหน้าฝนก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดบรรยากาศที่พักและวิวรอบทางของที่นี่ไปด้วยความสนุกและอยากกลับมาอีกซ้ำๆกำลังมองหา
เป็น ชอบ การ เพราะมัน เต็ม ถ้าใครกำลัง
hotel ที่น่ารักและราคาดีขนาดเจนแนะนำที่ปาจามัสเกาะช้างและรายละเอียดเราจะแปะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
นี้ พิกัด
สวัสดีค่ะ